สวัสดีแฟนเพจทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับ ฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู สื่อดังในอังกฤษตีข่าวเรอัลมาดริดถอดใจไม่ขอร่วมวงล่าตัวฮาแลนด์กองหน้าปลดแตกจากดอร์ทมุนด์แล้ว หลังมองว่าทีมมีค่าใช้จ่ายมากเกินไปหากดึงดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์รายนี้ไปร่วมทัพอีกรายเพราะเป้าหมายเบอร์หนึ่งของราชันชุดขาวนั้นยังคงเป็นคิเลียนเอ็มบัปเป้ที่พวกเขามีโอกาสสูงมากๆที่จะได้ตัวซูเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศสไปล่าตาไข่ในถิ่นซานเตียโกเบร์นาเบลแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้โดยงานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนซิตี้ลิเวอร์พูลเชลซีและบาร์เซโลนาตาลุกวาวพร้อมกระโดดร่วมวงแย่งยอดแข้งแห่งยุครายนี้ทันทีโดยเดลี่สตาร์สื่อชื่อดังในแดนผู้เดียวรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมความพร้อมเต็มที่สำหรับดีลนี้เช่นกันแม้ต้องแย่งกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปเวลานี้คงไม่มีใครไม่รู้จักคนที่ชื่อฮาแลนด์แล้วนะครับเพราะเขาคือหนึ่งในกองหน้าที่ร้อนแรงที่สุดในโลกลูกหนังหลังจากที่สามารถระเบิดฟอร์มกับเสือเหลืองได้อย่างร้อนแรงสุดๆทำให้มีหลายทีมยักษ์ใหญ่อยากได้เข้าไปเสริมทัพและดูเหมือนว่าราชาชุดขาวเรอัลมาดริดจะเป็นทีมเต็งเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะได้ตัวฮาแลนด์ไปร่วมทัพ อย่างไรก็ตามจากรายงานล่าสุดของเดลี่สตาร์ระบุว่า ทีมของกุนซือคาร์โลอันเชลอตติตัดสินใจแล้วที่จะไม่ซื้อฮาแลนด์โดยเหตุผลก็เพราะว่าโลสบลังโกสมองว่าต้องใช้งบสูงเกินไปในการดึงนักเตะรายนี้ไปเสริมทัพและทีมก็มีเป้าหมายเบอร์หนึ่งสำหรับการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์แล้วนั่นก็คือการคว้าตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้จากปารีสแซงต์แชร์กแมงแบบฟรีๆนั่นเองครับเรอัลมาดริดเตรียมเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้แบบไม่มีค่าตัวเนื่องจากนักเตะจะหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงหลังจบซีซั่นนี้และมีรายงานว่าดาวเตะเลือดเฟรนช์ ได้ตกลงเซ็นสัญญาพร้อมรับค่าเหนื่อยที่ 800,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือ 35 ล้านบาท กับมาดริดเราด้วยเพราะฉะนั้นการที่เรอัลมาดริดเลิกสนใจในตัวนักเตะถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทีมอื่นๆรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยากได้หัวหอกวัย 21 ปีรายนี้มาร่วมทัพ ทั้งนี้ฮาแลนด์ซัดไปแล้ว 23 ประตูจากการลงสนามเพียง 20 เกมให้กับดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้ โดยนับตั้งแต่ที่ย้ายมาค้าแข่งกับเสือเหลืองเมื่อเดือนมกราคม 2020 เขาตะบันไปแล้ว 80 ประตูจาก 79 เกมและทำได้ 21 แอสซิสต์โหโหดจัดรัสเซียเลยจริงๆไอเด็กเปรตคนนี้ แต่ตอนนี้เรื่องฮาแลนด์ไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับเพราะพวกเขาควรพุ่งสมาธิทั้งหมดที่มีกับการคว้าพื้นที่ท็อปโฟร์ให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อการันตีว่าจะได้ไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าเพราะถ้าไม่ได้ไปโอกาสจะได้ฮาแลนด์ยิ่งไม่ต้องพูดถึงครับซึ่งตอนนี้การลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์นั้นมันหยดเลยทีเดียวครับโดยมีอย่างน้อยถึง4ทีมที่แย่งอันดับ4ซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายสำหรับเกม UCL ซีซั่นหน้า มาดูโปรแกรม 6 นัดถัดไปของแต่ละทีมกันดีกว่าครับว่าทีมไหนมีโอกาสจะเข้าวินได้มากกว่าเริ่มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับตอนนี้อยู่อันดับ4มี38แต้ม ผีแดงทะยานขึ้นสู่อันดับ 4 ของตารางได้เป็นครั้งแรกในรอบเกินกว่า 3 เดือน และนัดต่อไปในเกมกลางสัปดาห์นี้พวกเขาจะต้องบุกไปเยือนเบิร์นลีย์ซึ่งจะเป็นเกมแรกใน 5 เกมพรีเมียร์ลีกเดือนกุมภาพันธ์นี้ ที่ผีแดงจะต้องลงสนาม หลังฟาดกับเบิร์นลีย์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องลงสนามในบ้านอีก 2 เกม แล้วบุกไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดที่เอลแลนด์โรดในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ก่อนจะเปิดบ้านอีกครั้งเพื่อต้อนรับวัตฟอร์ดที่จะบุกมาเยือนโรงละครแห่งความฝันในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ อย่างไรก็ดีเกมแรกของเดือนมีนาคมผีแดงจะต้องเจองานหนักตั้งแต่ต้น เนื่องจากมีคิวบุกไปฟาดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมร่วมเมืองที่เอติฮัดสเตเดียม สรุป 6 เกมถัดไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเบิร์นลีย์ เซาท์แฮมป์ตัน ไบรตัน ลีดส์ยูไนเต็ด วัตฟอร์ด และแมนซิตี้ ต่อมาครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับ 5 มี 37 แต้มขุนค้อนมีคะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1 แต้ม และลงเล่นมากกว่า 1 นัด หลังจาก 2 สัปดาห์ก่อนบุกมาเสียท่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ด 1-0 โดยถูกมาคัส รัชฟอร์ดทำแสบในช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายก่อนจบเกมพวกเขาจึงต้องเร่งสร้างผลงานกันใหม่อีกครั้ง โดยเริ่มจากเกมวันอังคารนี้ ที่พวกเขาจะเฝ้าบ้านฟาดกับวัตฟอร์ด แน่นอนว่าทีมของเดวิดมอยมีโปรแกรมชุกเช่นกัน และหลังบูกับแตนอาละวาดเสร็จสิ้น พวกเขาก็ต้องบุกไปเยือนเลสเตอร์ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ ถัดจากนั้นเวสต์แฮมจะลงเล่นในบ้าน 2 นัดซ้อน ต่อกรกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและวูฟโดยมีเกมบุกไปเยือนลิเวอร์พูลเข้ามาแทรก ก่อนกลับมาในลอนดอนสเตเดียมหวดกับแอสตันวิลล่าในวันที่ 13 มีนาคม สรุป 6 เกมถัดไปของเวสต์แฮมครับ วัตฟอร์ด เลสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด วูฟแฮมป์ตัน ลิเวอร์พูล และแอสตันวิลล่า ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับอันดับ 6 มี 36 แต้ม อาร์เซนอลโดนเลื่อนเกมพรีเมียร์ลีกไป 2 นัด นับตั้งแต่ก้าวเข้าสู่ปี 2022 และร่วงตกรอบถ้วยลีกคัพไปแล้ว จากความปราชัยที่มีต่อหงส์แดงลิเวอร์พูล ด้วยเหตุนี้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าจึงเหลือแค่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกให้กังวลเท่านั้น หลังกระเด็นออกจากศึก FA คัพไปนานแล้วด้วย และไม่ได้โควต้าลงเล่นในฟุตบอลถ้วยในซีซั่นนี้ หลังบุกไปเยือนวูฟในวันอังคารนี้ ทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเจองานที่ไม่ยากจนเกินไป ต่อการกวยแต้มเพื่อขยับขึ้นสู่อันดับท็อป 4 ทางต้อนรับกันมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดในวันที่ 19 กุมภาพันธ์และดวลกับทีมหมาป่าอีกหนที่เอมิเรตส์สเตเดียมในวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ จากนั้นกุนซือสปานิชจะพาทีมบุกไปหวดกับวัตฟอร์ดที่วิคาเรตโรดแล้วจึงก้าวเข้าสู่เดือนใหม่ต้อนรับเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 13 มีนาคม ตามด้วยไปเยือนแอสตันวิลล่าในวันที่ 19 มีนาคมครับ 6 เกมถัดไปของปืนใหญ่อาร์เซนอลมีวูฟแฮมป์ตัน เบรนท์ฟอร์ด วูฟอีกครั้ง วัตฟอร์ด เลสเตอร์ซิตี้ และแอสตันวิลล่าครับ สเปอร์ครับอันดับ 7 มี 36 แต้ม นับตั้งแต่ปี 2022 ไก่เดทองลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกไปแค่ 3 เกมเท่านั้น หมายความว่าตอนนี้แม้พวกเขามีคะแนนน้อยกว่าคู่แข่งแย่งท็อป 4 แต่พวกเขามีอีก 2 เกมในมือนะครับสำหรับอีก 6 นัดข้างหน้า ทีมของอันโตนิโอ คอนเต้จะเปิดบ้านบูกับเซาท์แฮมป์ตันในวันพุธ และต่อด้วยเกมรับมือวูฟในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งจัดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากพวกเขาสมควรเก็บ 6 แต้มเต็มให้ได้ใน 2 เกมเหย้านี้เพื่อโอกาสตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้า ที่ต้องบอกอย่างนั้นก็เพราะว่าในอีก 3 เกมถัดไปไก่เดชองจะต้องออกนอกรังไปดวลกับแมนซิตี้เบิร์นลีย์และลีดส์ยูไนเต็ดปิดฉากเดือนกุมภาพันธ์ ส่วนเกมแรกของเดือนมีนาสเปอร์จะกลับมาเฝ้าบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันในวันที่ 7 มีนาคมครับ 6 เกมถัดไปของสเปอร์ครับ ประกอบด้วยเซาท์แฮมป์ตัน วูฟแฮมป์ตัน แมนซิตี้ เบิร์นลีย์ ลีดส์ยูไนเต็ด และเอเวอร์ตัน และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราโดยช่องเด็กซ่าแมนยูนะครับ ฝากเด็กผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ